นี่คือหนังนักฆ่าขวัญใจมหาชน กวาดคำชมจากนักวิจารณ์ และผู้ชมแบบถล่มทลาย กลายเป็นหนังคอมเมดี้แห่งปีที่คุณไม่ควรพลาด HITMAN นักฆ่าน่าหลอก เตรียมเปิด mission ระห่ำฮาไปกับเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของแกรี่จอห์นสัน รับบทโดยเกรนพาเวล อาจารย์สาขาวิชาปรัชญาสุดเฉ่มที่ค้นพบพรสวรรค์ในการปลอมตัวเป็นนักฆ่า สวมบทบาทหลายบุคลิกเพื่อล่อซื้อคนร้ายให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรียกได้ว่าเนียนจนใครๆ ก็คิดว่าเขานี่แหละคือของจริง แต่แล้วเหตุการณ์ก็เริ่มวุ่นวายมากขึ้น เมื่อเขาได้เจอกับเมดิสัน รับบทโดยเอเดรีย อาโจนา หญิงสาวที่ว่าจ้างให้เขาช่วยจัดการสามีของเธอ จนนำมาซึ่งความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของทั้งคู่ และในขณะเดียวกัน แกรี่ก็ต้องเสี่ยงอันตรายมากขึ้น เมื่อเขาถลำลึกเข้าสู่โลกอาชญากรรม จนยากเกินจะถอนตัว นี่คือภาพยนตร์คอมเมดี้ที่ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิส ยาวนานถึง 6 นาที อีกทั้งยังเดินสายสร้างปรากฏการณ์ในเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตรอนโต เทศกาลภาพยนตร์ซันแดนซ์ รวมไปถึงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติมาราเกส ซึ่งได้รับกระแสตอบรับจากผู้ชมแบบบวกสุดๆ หลายเสียงยืนยันว่า นี่คือความบันเทิงแห่งปีที่ไม่ควรพลาด งานนี้แฟนๆ เตรียมลั่น ไปกับบทบาทพร้อมส่งให้นักแสดง A-list อย่างเกรนพาเวล จากหนังดัง Top Gun Maverick และ Anyone But You กลายเป็นเจ้าพ่อหนังคอมเมดี้คนใหม่แห่งยุค ร่วมด้วยเอเดรียอาโจนาจาก Pacific Rim Uprising Six Underground และซีรีส์จักรวาล Star Wars อย่าง Andor ในบทบาทเป้าหมายสุดฮอตที่จะทำให้นักฆ่าตัวปลอมอย่างเขาหวั่นไหว พร้อมการันตีความเป็นหนังคอมเมดี้โคตรคุณภาพ โดยผู้กำกับริชาร์ดลิงเลเตอร์ ที่มีเครดิตผลงานดังมากมาย เขากลับมาอีกครั้งกับภาพยนตร์ที่ขายคอมเมดี้แบบเน้นๆ แตกต่างจากผลงานเรื่องก่อน โดยนี่ถือเป็นภาพยนตร์ที่โดนใจนักวิจารณ์แบบสุดๆ และได้รับการพูดถึงว่ามันคือหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของริชาร์ดลิงเลเตอร์ มาร่วมพิสูจน์ความฮากับปฏิบัติการล่อซื้อที่โคตรจะไม่ธรรมดาของ HITMAN นักฆ่าน่าหลอก 13 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์